ดูหน้าตาก็ฟินมากเลยอ่ะดูหน้าตาก็ฟินอ่ะโอ้ยดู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 เสียงหน่อยนึงเอ๊ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วคือก็ปีนนะปล่อยก็ปีนไปก็ปีนไป ปล่อยปล่อยปล่อย ดูเขาครับดูเขาดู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  เอ๊ะอะไรนะเดี๋ยวขึ้นทางแม่ดีกว่าเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
เออขึ้นไหมขึ้นไหม เนี่ยเขาอย่างเนี้ยเออไม่มีเสียงโอ้ยเสียงร้องเสียงร้องเขา เสียงไม่มีอ่ะแมวไม่มีเสียงนะครับผมเขาอ่ะดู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 เสียงหน่อยนึงเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออก็ปีนนะปล่อยก็ปีนไปก็ปีนไป
เจ็บเจ็บ
เออก็ปีนก็ปีนเออ เดี๋ยวดูนะเขาปีนไปถึงไหนนะใครดูนะ อ่า แมวนมล่อลม
โอ้ย
เขาเห็นนมเขาเห็นนมเขาเห็นนม
เจ็บนี่
อืม เข้า ยืนสองขาตึ๊ก ขึ้นขึ้นขึ้นอ่านี่นมนมนมไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว ดู กินนมอย่างเท่เลย กินนมอย่างเท่เลยครับผมเออ
ดูดูดูขวดไอ้นี่ขวดแฟบเลย
ดูดดูดขวดแฟบเลยเดี๋ยวกินนมอย่างเท่ครับผมวิธีกินนมแบบใหม่ของเขาดำนะ อย่างเท่เลยเออ
ดูขวดนมแฟบหมดเลย
ดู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 กระดิก ดูหน้าตาก็ควินมากเลยอ่ะดูหน้าตาก็ควินอ่ะ โอ้ลูกเอ้ยเออควินมากเลยอ่ะเออ อืม กินนมยังไงให้โลกจำ
เป็นไปได้เนาะดูดูนี่ขวดนม
เป็นนมแฟบเลยดูด
นี่เอาไหมเอาไหมแม่อะเอาไหม
แรงมาก กินยังไงให้โลกจำ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอ่า
ไปลงได้แล้ว
ลงยัง
ลงไปแม่เจ็บมานี่แผลเต็มนี่
ลงแล้ว
อือหือ